สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mega Play Water Sport นะครับ วันนี้มีแขกพิเศษครับ ผมซี Mega Play Water Sport นะครับนี่แขกพิเศษของเรา
กายครับเซิร์ฟซับแวร์เฮาส์ครับผม
อ่านี่มาจาก Surf SUP Warehouse นะครับ เป็นมา collab กันนะครับ
collab กันนะ
นี่เป็นคลิปที่ สองแล้ว
โอเค
เมื่อกี้
ไปกันต่อครับ
อ่าตอนแรกจะมีคลิปบอร์ด racing ไม่แน่ใจถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ดูนะครับ ไปดูนะครับ เรามีคลิปบอร์ด NSP Ninja vs Cheetah นะอ่าอย่าลืมไปดูกันด้วยนะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรกันครับเนี่ย
ก็เป็นไม้พายนะครับ ล่าสุด brand new
อ่า
จาก NSP ครับผม
รุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งอันที่เราเอามายังเป็น prototype อยู่ด้วยนะนะครับ
คิดว่าอย่างนั้นครับ
เป็น prototype อยู่นะครับ ยังไม่มีโลโก้มันยังเป็นไม่ใช่ดีไซน์ final นะ แต่ว่าใบพายเนี่ยผมว่าใช่แล้วนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ใบพายใช่แล้วนะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นไม้พาย NSP ที่แบบผมว่ามันก้าวกระโดดขึ้นมาจากบอร์ดรุ่นเก่าเยอะนะ ไม่ใช่บอร์ดดิ ไม้พายใช่ไหม
ใช่
เออไม้พายรุ่นเก่า ผมว่า shape มันไม่เด็ดเท่านี้อ่ายังไม่เด็ดเท่านี้
ถูกต้อง
ตัวนี้เนี่ยมีแบบว่ามีสกู๊ปตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งน้ำหนักอะไรเงี้ยผมว่ามันเบามาก พี่กายเอาไปใช้มาแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าชอบนะ
ชอบ
ดีกว่าแบบว่าทื่อๆไปเลย
อ่า
อืม
ตอนแรกใช้ไม้อะไรอยู่ครับเริ่มแรก
ผมใช้อ่าอัลฟา
อัลฟาอ่าพอมาเปลี่ยนเป็นอันนี้แล้วรู้สึกเป็นไง power ดีขึ้นไหม
power ดีขึ้นใช่
power ดีขึ้นนะครับ แล้วก็
รูปทรงอะไรก็ตามแต่
นะสำหรับเพื่อนๆที่หาไม้พายในราคาหมื่นต้นๆเนี่ยผมว่าอันนี้เป็น choice ที่ที่ดีที่สุดนะในความเห็นส่วนตัวผมนะ ผมพายไม้พายมาผมว่าทุกทุกยี่ห้อแล้วอะเออผมผมไปขอเขาลองมาหมดอะนะครับผมว่าตัวเนี้ยในงบหมื่นต้นๆอะไม่มีอะไรคุ้มค่าเท่านี้แล้ว
อืม
เป็นไม้พาย racing ที่ได้ทรงแบบนี้มีสกูปนะครับแล้วก็ที่สำคัญด้ามเป็น oval อ่า
อ่าใช่ใช่ใช่
ด้ามเป็น oval และน้ำหนักเบามากนะครับ เริ่มต้น สี่ร้อยสามสิบกรัม
โอวัลนี่เป็นยังไงนะครับ
ด้ามพายไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่า มันเป็นรูปไข่
อ่าใช่หรือว่าถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนเป็นวงรีแล้วกันเนาะ
อ่าเป็นวงรี
จะว่าปกติว่าพายเราจะกลมใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่โอวัลมันก็จะแบบรีรีนิดนึงอ่าง่ายๆหน่อย
อ่าคือ มือเราอ่ะเวลาเรากำอ่ะมันไม่กลม
อ่าใช่
หรือว่ามือพี่กายกลม
ไม่กลมครับ
<laughs> ไม่กลมนะ มันรีนะเออเพราะนั้นไม้พายที่ด้ามเป็นวงรีอ่ะมันเข้ามือกว่าเยอะเออมันเข้ามือกว่าเยอะ
ใช่
แล้วก็เวลาที่เราพายไม้พายที่เป็นวงรีอ่ะมันจะไม่มีอาการแบบนี้เท่าไหร่ใช่ไหมถ้าเป็นวงกลมมันจะมันจะหมุนได้
ใช่ หมุนหมุนหมุนหรือไม่จริงๆเราเราเวลาเราจุ่มลงไปมันจะไม่ตรง
อ่า
เราอาจจะแบบว่าจุ่มไม้พายเบสมันอาจจะแบบเอียงซ้ายหรือว่าเอียงขวาอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้เราจับลงล็อกเนี่ยตรงแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าอ่า เออนะครับเพราะนั้นไอ้ด้าม oval เนี่ยผมว่าเป็นจุดเด่นที่สุดเลยของไม้พาย NSP รุ่นนี้เอ้ยเราไม่ได้พูดชื่อรุ่นมาเลยอะ
อ่ะพูดหน่อยแล้วกันเนาะเดี๋ยวสงสัย
ชื่อรุ่นอะไร อ่าชื่อรุ่นอะไรครับอันนี้
Vivace ครับ
ไม่ใช่ V V อะไรเรียก V V V แวนอะไรก็แต่ว่าเราเรียกว่า
วีเวนวีเวนวีเวน Vivace
Vivace นะครับชื่อรุ่นอาจจะเรียกยากหน่อยนะครับแต่ว่าเราไม่ได้เรียกบ่อยๆอยู่แล้วนะ
ใช่ครับเราเราตั้งให้มันยากเพื่อความ glam ครับผม
อ่าว่าความเท่นะครับซึ่งดีไซน์อะไรก็สวยมากๆนะครับโอเคอยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังก่อนว่าไม้พายของ NSP ตัวนี้เนี่ย Vivace ตัวนี้มันไม่ได้แบบว่าคือแบรนด์ไม้พายที่ขายอยู่ในตลาด SUP ทั่วโลกเนี่ยมันมีโหมหลายแบรนด์มากนะครับ
ใช่
ถ้าแบบ top top ก็จะเป็นแบบพวกอย่าง Black Project
อ่ะควิกเบส
คิว บี อ่าอะไรอย่างงี้นะครับตัวเนี้ยไม่ได้แบบว่าอยู่ใน ระดับนั้น พวกนั้นมันจะเป็นราคาแบบเกือบเกือบสองหมื่นอ่ะ
คนละแรงนี่หว่าอยู่คนละแรงกันอ่ะ
อ่าอยู่คนละ rank กัน พวกนั้นจะจะสูงกว่านะครับเป็นเกือบเกือบสองหมื่นอ่ะพวกนี้มันเป็นหมื่นต้น พวกนั้นจะเป็นหมื่นปลายราคาจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะไปเปรียบเทียบกันไม่ได้
ใช่
แต่ว่าคู่แข่งของมันเลยจริงๆอ่ะผมว่าเป็น Lima ของ Starboard นะครับอันนี้จะชนกันตรงๆเลยนะครับซึ่งผมผมค่อนข้างชอบอันนี้มากๆนะเป็นส่วนตัวนะครับแล้วก็ถ้าจะไปเทียบกับต่ำลงมาอีกก็เป็นอย่าง Alpha Alpha
อัลฟาแบ็คฟิต
Blackfish อ่านะครับหรือว่าพวก Aston อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็น rank ล่างลงมา ซึ่งไม่ได้บอกว่าไม่ดีหรือว่าไม่ได้บอกว่าอันนี้ต่ำหรืออะไรนะ แต่ว่ามันตามราคาอย่างนี้ดีกว่าตามราคานะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็เลือกได้
ตามราคาตามราคา
อันเนี้ยมันจะเหมาะเหมือนกับว่าเป็นไม้พายอันที่สองของเรา
อ่าใช่
เราอยากจะ up ไม้พายจากอันที่แบบเริ่มต้นตอนแรกซื้อ
adjust อ่ะ adjust หนักๆสองท่อนปรับได้
อ่าตอนแรกไม้พายปรับได้ อ่าแล้วก็แบบเราเริ่มเซียนแล้วเราเริ่มรู้แล้วว่าเราชอบไม้พายความสูงเท่าไหร่ เราก็จัดตัวนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูทีละจุดกันเลยไหมว่ามันดียังไง
อ่าได้
เอ้ยผมอยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังก่อนว่าเวลาเลือกไม้พายเราต้องดูอะไรบ้างอ่าอย่างแรกเราต้องดูน้ำหนักอ่า
อ่าใช่
น้ำหนักไม้พายเนี่ยเออถ้าเรายกไม้พายหนักๆเนี่ยผมว่ามันต่างกับไม้พายเบาๆหลายเท่าตัวนะนึกออกไหม
ต่างต่างเยอะเลยครับ
เออเพราะว่าเรายกไม้พายสิบกิโลผมผมเคยจับผมยกไม้พายเป็นพันครั้งนะมากกว่าอาจจะหลายพันเลยอ่ะนะเพราะนั้นน้ำหนักที่มันต่างกันแค่แบบหนึ่งร้อยกรัมอย่างเงี้ย
อืม ร้อยร้อยสองร้อยกรัมอ่ะ
เรายกร้อยครั้งก็เท่าไหร่แล้วอ่ะต่างกันเยอะอ่ะเออต่างกันเยอะนะครับเพราะนั้นยิ่งไปเบาได้เท่าไหร่ยิ่งดีนะครับอันนี้น้ำหนักเริ่มต้นแค่สี่ร้อยสามสิบกรัมเองถือว่าเบามากๆนะครับเบามากๆก็เท่าๆกับทุกยี่ห้อเลย
ล้าล้าล้า มาตรฐานมาตรฐานดีกว่า
มาตรฐานมาตรฐานมันไม่มีเบากว่านี้แล้วแหละเอออาจจะมียี่ห้ออัลฟานะเบา
เบาเบาเบา
อันนั้นเบาจริงแต่ว่า shape ใบมันไม่ได้แบบนี้นะครับมันไม่ได้แบบนี้อันนี้ shape ใบมันดีกว่าเยอะก็ต้องเลือกเอานะครับถัดมาเราต้องดูใบพายอ่าดูใบพายนะครับแล้วก็ดูรูปทรงของมันมี
อ่า
scoop ไหมมีสันข้างหลังไหมรูปทรงเป็นยังไงทรงหยดน้ำทรงสี่เหลี่ยมทรงอะไรก็ว่าไปมีหลายทรงมากๆนะครับไม้พาย
อืม ก็ความกว้างความกว้างของตัวตัวด้ามจับนะครับ
อ่า
ถ้าของแบรนด์ NSP ตัวเนี้ย
อืม
จะมีทั้ง ยี่สิบหก แล้วก็
อืม
ยี่สิบเก้าซึ่งบางคนอาจจะชอบแบบว่าเอ้ยเต็มไม้เต็มมือหน่อยนะ
อืม อ่า
บางคนอาจจะแบบหลวมๆจับสบายๆนี่ก็แล้วแต่เลือกเหมือนกันนะครับ
อ่า อ่า นะครับยี่สิบเก้านี่ก็คือเป็น diameter มันเนาะยี่สิบเก้ามิลเป็นหน่วยมิลนะครับ
ในกามินใช่ใช่ใช่รอบวงรอบวง
มี มีสอง สองไซส์ให้เลือกนะครับก็เป็นยี่สิบหกแล้วก็ยี่สิบเก้าแล้วก็อีกอันนึงก็เป็น oval oval จะมีแค่ยี่สิบเก้าใช่ไหมมันยี่สิบเก้าไหมมันจะยี่สิบเก้าก็ไม่ได้นะเพราะมันเล็กข้างใหญ่ข้างเนาะเราเรียกว่าเป็น
โอเวอร์ใช่ ใช่ใช่ใช่
oval แล้วกัน
โอเวอร์แล้วกันโอเวอร์
เออนะครับอ่ะอันแรกเราดูเรื่องด้ามของมันตอนที่เราจะเลือกไม้พาย
อ่ะเทียบเลย
อ่า
เล็กใหญ่ไม่เท่ากันอยู่แล้วเห็นไหมอันนี้ยังไม่เห็นแล้วอันนี้
อ่านะครับ อ่านี่คนละไซส์กันนะเราต้องเลือกขนาดใบพายถ้าใบพายใหญ่เราใช้แรงเยอะ เราใช้แรงเยอะกว่านะแต่ว่าก็อาจจะเร็วกว่านะอาจจะเร็วกว่าแต่ไม่เสมอไปนะไม่เสมอไปใช่แต่ใช้แรงเยอะนะครับบางทีอาจจะใหญ่เกินนะสุดท้ายแล้วน่าจะเป็นตรงนี้
แต่ก็ใช้แรงเยอะ handle
handle
ด้ามจับ
Handle นี่มีหลายทรงนะ ผมว่ามีหลายทรงมากๆ พี่กายเคยใช้ Alpha Alpha อันนี้น่าจะคล้าย Alpha นะ
จริงๆอัลฟาเหมือนกันอัลฟาเหมือนกัน
คล้ายๆ Alpha นะนะครับ
แล้วก็จะมีอ่า Quick Blade คิวบีนะครับ
Quick Blade Quick Blade จะเป็นอีกทรงหนึ่ง
ที่เป็นอีกทรงหนึ่งแล้วผมค่อนข้างชอบแล้วของ
นะครับ
Quick Blade คือโอเคเลยจับถนัดมือมาก
อ่า ของ Quick Blade จะคล้ายๆกับของ Back Project เลยทรงคล้ายๆกัน ก็อย่างที่ผมบอกอะถ้าเป็นไม้พายระดับแบบหมื่นปลายอะมันจะได้แบบ
อืมก็ special หน่อยนะ
อะไรที่มันดีกว่าหน่อยนะครับต่างกันนิดนึงนะโอเค
อืม
เดี๋ยวผมสรุปให้อีกหนึ่งทีนะ เวลาเราเลือกไม้พายนะ เราต้องดูอาจดูน้ำหนักของมันก่อน ดูด้ามพายว่ามันเป็นทรงแบบไหนขนาดเท่าไหร่เข้ามือไหมดูใบพายของมันเป็นทรงแบบไหน
กว้างเท่าไหร่อ่า
มี scoop ไหมไม่มี scoop มีสันตรงกลางไหมหรือเป็นใบเรียบเลย
อ่า
ทรงหยดน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าให้แนะนำพี่ซีจะแนะนำยังไงครับในเรื่องของใบพาย
ถ้าเป็น ถ้าเป็น racing ต้องเป็นทรงแบบนี้ มันที่เขาเรียกว่าเป็นทรง rectangle นะ มันจะมีความเป็นสี่เหลี่ยม
อ่า
แล้วข้างบนจะเป็นสามเหลี่ยม อีกทรงหนึ่งที่มันเป็นหยดน้ำคือมันจะเป็นอย่างเงี้ย
เป็นโค้งมีโค้งหน่อยโค้งหน่อย
อ่า พวกนั้นจะเหมาะกับ touring SUP surf อะไรอย่างนี้มากกว่า
อืม
อันเนี้ยไม้พาย racing อ่ะ ส่วนใหญ่ผมว่าทุกแบรนด์เป็นทรงแบบอย่างเงี้ย มันจะเป็นคล้ายๆสี่เหลี่ยมตรงนี้แล้วตรงนี้สามเหลี่ยมนะครับนี่ทรง rectangle นะ ถ้าใครหาไม้พาย racing touring ที่เป็นแบบ touring ระยะทางไกลจริงๆนะ แบบนี้จะดีกว่านะครับ โอเค สรุปนะครับของไม้พายเนี่ยดูใบพาย ดูด้ามพาย ดูน้ำหนักของมันน้ำหนักสำคัญมาก แล้วก็หัวจับนะว่าเป็นยังไง ที่จริงมันมีdetail มากกว่านี้อีกในเรื่องแบบความ flex ของมันไซส์ของใบพาย
อ่าใช่ใช่
อะไรไม่รู้เต็มไปหมด
แต่เราจะไม่พูดนะเพราะเราจำไม่ได้ <laughs> มันเยอะเกิน
นะครับวันนี้มาเราจะโฟกัสที่ตัวนี้เป็นหลักอ่าเดี๋ยวถ้าใครอยากรู้วิธีการเลือกไม้พายเดี๋ยวทำคลิปให้ดูอีกหนึ่งทีอ่านะครับโอเค
อ่า
มาดูที่ตัว Vivace กันว่ามันเป็นยังไงบ้างอ่าเริ่มจากตรงไหนดี ใบพายก่อนไหม
ใบพายดีกว่า
อ่า
ใบพายใหม่
อ่าด้านหน้า
เห็นชัดแน่นอน
นะครับ ด้านหน้า อันไหนด้านหน้าอันไหนด้านหลัง
สำหรับคุณคุณว่าไหนอยู่หน้าไหนอย่าง
<laughs> สำหรับผมผมบอกว่าด้านนี้ด้านหน้า
อ่าของผมด้านนี้คือด้านหน้า
ด้านนี้ด้านหน้า อ่า โอเคนะครับ ด้านนี้ อ่า เดี๋ยวเราจะถือว่าด้านหลัง
ด้านหลัง
ผมขอเรียกด้านนี้ด้านหน้าได้ไหม
ได้
ได้ไหมโอเค ด้านนี้ผมจะเรียกว่าเป็นด้านหน้านะ อันนี้คือด้านหลังนะ เวลาเราพายก็คือเราจะหันด้านหลังไปข้างหน้า
ทำไมเราไม่พูดเราหันด้านหน้าไปด้านหน้า
หันด้านหน้ามาหาเรา ไม่รู้ดิเขาเรียกแบบเขาบอกหน้าพายอ่ะเขาก็จะชอบชี้ด้านเนี้ย ด้านหน้า ผมก็เลยเออโอเค ด้านหน้าอย่างนี้แล้วกัน โอเค
อ่ะโอเค
ตามนี้แล้วกัน
ด้านหน้าด้านหน้า
นะครับ shape ของมันถ้าเพื่อนๆสังเกตมันจะมี scoop อยู่อย่างนี้ ถ้าเป็นรุ่นเก่า Speedster จะเป็นยังไง จะเป็นสันตรงนี้ใช่ไหม Speedster
เป็นสันเป็นเป็นเป็นอ่าเรียกว่าอะไรนะเหมือนเป็นคีบนูนๆขึ้นมาตรงกลางตรงนี้
อ่านะครับ มันจะไม่เหมือนกับทรงของตัวนี้ ซึ่ง scoop ตรงนี้ช่วยอะไรครับพี่กาย
ผมว่ามันช่วยทำให้เวลาเราพายเนี่ยแล้วเวลาเวลาไม้พายมันอยู่ในน้ำเนี่ยเวลาเราพุชมัน
อ่า
ไม่นะไม่ดิ้น
อ่า มันจะ มันจะเหมือนเป็นช้อนไปล็อกเอาไว้
อ่าใช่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 
อ่า คือมันจะเสถียรกว่าตอนที่เราปักไม้พายลงไปแล้วก็ดึงนะครับ
ถูกต้องครับผม
power มันจะเยอะกว่าด้วยนะ เพราะว่ามันมั่นคงกว่าใช่ไหมมันมั่นคงกว่า
ใช่
ปักตึ้ง แล้วก็ดึงนะครับมันก็จะแน่นมั่นคงกว่า ซึ่งเดี๋ยวนี้ไม้พายถ้าเป็น racing อ่ะผมว่ามันเป็น scoop แบบนี้เกือบหมดแล้ว
ก็เป็นส่วนใหญ่เนาะส่วนใหญ่ดีไซน์นี้หมด
ใช่ทรงใกล้ๆกันหมดนะครับแล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับนี่นะครับตรงที่เขาทำลูกออกมาตรงนี้ก็คือมันจะช่วยให้เวลาเราดึงเนี่ยน้ำมันก็จะไหลออกด้านข้างฟึด
อันนี้ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะ
อ่าแต่เดี๋ยวเวลาที่เราดึงพอพอเวลาที่มันอย่างเงี้ยเป็นแบบเนี้ยตอนที่เราดึงอ่ะมันจะช่วยให้ไม้พายเนี่ยไม่เกิดอาการสะบัดแบบนี้
เนี่ยกันสะบัด
อ่าการเออการสะบัดใช่การสะบัดการสะบัดพอดึงแล้วมาปุ๊บมันจะค่อนข้าง
กันสะบัดกันสะบัด
smooth น้ำก็จะไหลออกข้างๆอะไรอย่างนี้
ใช่ครับผม
นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยเรื่องความเสถียรของใบพายได้แล้วก็ scoop ตรงนี้ช่วยเรื่อง power นะครับ
แล้วก็องศา
อ่าองศาองศาของใบพายอันนี้อยู่ที่สิบองศานะครับไม้พาย racing เนี่ยอยู่ที่เก้าไม่ก็สิบนะครับองศาต่างกันแค่หนึ่งองศาผมจะไม่ค่อยเจอเก้าเอ้ยต่ำกว่าเก้าอย่างเช่นแปดอะไรเงี้ยผมไม่เคยเห็นแต่ถ้าเป็นพวกไม้พายเอ่อ
อืม
touring บางอันผมเห็นที่มัน
ก็ตรงไปเลย
เยอะๆก็เชิดขึ้นมาเยอะๆอ่ะแบบสิบเอ็ดองศาอะไรเงี้ยก็ยังพอมีบ้างนะครับซึ่งองศาตรงนี้มันจะช่วยให้เวลาที่เราพายเนี่ยไม้มันจะเข้าไปในน้ำอย่าง
อ่า
smooth มากขึ้น
ได้ระยะ
อ่าแล้วก็ได้ระยะไกลถูกต้องนะครับมันเหมือนอย่างเงี้ยถ้าเราถ้าไม้มันงุ้มเข้ามามันเราอาจจะถึงแค่ตรงนี้ใช่ไหม
อ่าใช่
ตรงนี้ถ้ามันจะเปิดขึ้นไปอีกนิดนึงเพราะฉะนั้นตอนที่เราจิ้มลงไปเนี่ยมันก็ได้ระยะที่ไกลขึ้นอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ตอนที่เราทิ่มลงไปในน้ำอ่ะฟึบ มันก็จะเขาเรียกไง smooth enter ซุปเข้าไปอ่านะครับ
อืม
smooth มากขึ้นอันนี้คือเรื่ององศา
โอเคองศาไปแล้วอ่ะ flex
อ่า flex เป็นยังไงบ้างครับ flex
อันนี้เขาเรียกว่า medium
อันนี้อันนี้ oval ไหม
oval ครับ oval oval
อ่า oval flex จะเป็นแบบประมาณ
oval flex
medium นะผมว่า
flex มา medium ใช่อ่ะบางคนเดี๋ยวงง
อ่ามันจะ
flex คืออะไรก็คือไม้พายเนี่ยครับเขาก็จะไม่ได้ออกแบบให้มันแบบว่าแข็งขนาดเป็นท่อนเหล็กอะไรอย่างนี้เนาะมันก็จะมีความยืดหยุ่นของเขาถ้าสังเกตก็มันก็จะงอได้นิดนึง
อ่า อืม อืม อืมมันควรจะแอ่นได้นิดนึงนะในความรู้สึกผมมันไม่ควรจะแบบกระด้างแบบโอ้โหมันกระด้างเกินไปนี่
นิดนึงใช่ ก็
พายแล้วมันจะมันจะเหนื่อยนะมันจะแบบมันจะสะท้านไปหมดทั้งร่างกายอะผมรู้สึกอย่างนั้นนะนะครับ
เหนื่อย
flex เนี่ยมีสองแบบให้เลือกถ้ามันเป็น oval อะ flex มันจะมากกว่าตัวนี้อันนี้เป็นอันนี้เป็นด้ามกลมธรรมดานะอันนี้ก็จะมีความอ่อนมากกว่านะครับนั้นก็แล้วแต่คนชอบนะคนที่น้ำหนักน้อยๆอ่ะผมแนะนำเลือกเอ่อที่เป็น
ใช่
flex เยอะๆหน่อยได้ส่วนคนน้ำหนักเยอะนะพายแรงๆเงี้ยดูด้าม oval เงี้ยให้มันให้มันเป็น medium flex อย่างเงี้ย
medium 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 ดีกว่า
จะดีกว่านะครับแล้วก็นอกจาก flex แล้วรูปทรงของมันยังไงครับวงรี นะครับอย่างที่บอกไปต้นคลิปเนาะตรงนี้มันเป็นผมว่ามันเป็นจุดที่ดีที่สุดของไม้พายตัวนี้เลยไอ้วงรีของมันเนี่ย
วงรีวงกลม ใช่
ซึ่งวงรีของแต่ละแบรนด์ผมว่าทรงไม่เหมือนกันอ่า
แม่ไม่เคยลองซะด้วยสิ
เออของผมผมส่วนตัวผมใช้ Black Project อยู่เป็นวงรีเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่วงรีแบบนี้มันจะเป็นอีกทรงหนึ่งนะครับเป็นอีกทรงหนึ่งแล้วก็ขนาดจะเล็กกว่านี้หน่อยซึ่งอันนี้แล้วแต่คนชอบนะอันเนี้ยหลายๆคนใช้อ่ะแล้วก็จะรู้สึกว่ามันเต็มไม้เต็มมือหน่อยใช่ไหม
อืม ใช่จับได้ถนัดหน่อย
เต็มไม้ อ่านะครับตรงนี้มันจะถนัดไอ้วงรีก็อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปเนาะมันจะไม่สะบัดอะไรอย่างนี้แล้วก็อย่างที่พี่กายบอกว่าอะไรนะตอนตอนปักแล้วไม้เอียงใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมมันก็จะแบบเราก็จะรู้อะว่าแบบมันเอียงอยู่มันจะล็อก
เพราะว่าเพราะว่ามันมันรีด้วยความที่มันรีมันเข้านิ้วอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็ตรงเลย
มันจะทำให้มันตรงอยู่ตลอดเวลานะนะครับ
ใช่
ยิ่งเฉพาะเวลาที่เราเปลี่ยนไม้พายอ่ะ มันจะมีแบบเคยเคยอย่างงี้ป่ะเปลี่ยนแล้วแม่งหมุนเงี้ย
อ่าใช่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 นั่นแหละ อันนี้แก้ปัญหาได้ดีมากๆเลย
เออ ผมก็ไม่รู้ทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนั้นได้นะพอเวลาเปลี่ยนปุ๊บแม่งมาเป็นหน้าเนี้ยมันได้ไงวะแต่แต่เคยเป็นใช่ไหมเคยเป็น
เป็น
เพื่อนๆน่าจะเคยเป็นกันนะผมว่าซึ่งพอมันเป็นด้ามที่เป็นวงรีแบบนี้เราจะไม่ค่อยเจอปัญหาแบบนี้เลยแทบไม่เจอเลย
ก็ตัดปัญหาไปเลย
นะครับซึ่งอันนี้เป็นข้อดีของด้ามโอวัลนะ
โอวัล
ถ้าใครจะซื้อ Vivace เนี่ย ยังไงก็ต้องซื้อวงรี ผมแนะนำเลยถ้าจะไปซื้อวงกลมอะไรเงี้ยมันก็แบบอาจจะแบบไม่ค่อยสุดยังไม่สุดยังไม่สุดเออถ้าเป็นวง
แต่ถ้าจะให้ชัวร์ก็ลองก่อนดีกว่า
อ่าลองก่อนเผื่อเผื่อบางคนมาจับวงรีแล้วแบบไม่ไม่เข้ามือ
เอ้ยไม่ชอบเว้ยไม่เหมือนที่พูดเลยอะไรอย่างเงี้ยแนะนำลองก่อน
เผื่อทรงมือเพื่อนๆมันกลม
อ่าใช่
<laughs> เออนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่คนชอบโอเค
ก็
สุดท้ายตรงนี้
handle
handle handle เขามีกี่ทรงอะทรงเดียวเนาะใช่ไหม
ตรงเดียวแต่เหมือนมีเล็กกับใหญ่
เหมือนอันนี้มันเล็ก อ๋อมีเล็กกับใหญ่ให้เลือก
แต่อันนั้นน่าจะ prototype
อ๋อ prototype
ใช่
ของจริงมาน่าจะเป็นทรงแบบนี้นะผมว่าน่าเป็นทรงอย่างนี้
น่าจะอย่างนี้ใช่แบบกลางๆไม่เล็กไม่ใหญ่
นะครับก็เป็นทรงมาตรฐานทั่วไปนะทรงก็คล้ายๆกับพวกอัลฟาคล้ายกับพวก Blackfish อ่าทรงประมาณนี้นะครับถือว่ามาตรฐานเป็นคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนะครับทั้งด้ามเลยนะครับเพราะนั้นน้ำหนักเบาแล้วก็แข็งแรงทนทานมากๆนะครับสำหรับ Vivace ตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะผมว่าเป็นราคาที่แบบว่าคุ้มมากๆนะสำหรับไม้พายที่ได้สเปคแบบนี้นะโอวัลด้ามพายมีสกู๊ปนะครับแล้วก็น้ำหนักเบาแบบนี้นะครับด้ามหัวไม้พายเป็นแบบนี้นะ
ใช่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอติดตามโปรโมชั่นจากเมกะเพย์นะเผื่อจะได้ต่ำกว่านั้น
อ่า ใช่เดี๋ยวผมลดให้เหลือ ห้าพัน
ครับผม บอร์ดอีกแสนห้า
<laughs> ไม่ได้ ไม่มีทางนะครับนะไม่มีทางราคาถือว่าไม่แรงนะทรงสเปคอะไรทุกอย่างดีมาก
<laughs> ตรงนี้เราก็ได้น้องมาตินมาร่วมพายด้วย
อ่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับนี่
มีแขกรับเชิญพิเศษครับผม
น้องมาตินนะครับเป็นไรเดอร์นะครับนะครับของ NSP นะครับ
วันนี้จะพายบอร์ดไหนครับ เอ็ม เจ
บอดบอดลมครับ
แล้ว
เอาบอร์ดลมเหรอโอ้โห
<laughs>
มีบอร์ดมีบอร์ดแข่งให้ไม่พาย
เอาบอร์ดลมแทนนะครับ
เราพายบอร์ดลม โอเค
เออ
เอายากๆเป็นไงบอกแล้วครับเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากสร้างคอนเทนต์มากแค่ไหนแล้วคุณเลือกได้ด้วยตัวคุณเอง
อ่า คือเขาพายบอร์ดลมเราพายบอร์ดแข็งก็ตามไม่ทัน
อันนี้ก็อย่าเอาเรื่องจริงมาพูดเดี๋ยว เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม
โอเคเดี๋ยวไปดูในน้ำกันครับ โอเคครับ มาสรุปกันเกี่ยวกับไม้พาย Vivace ตัวนี้
หรือว่า Vivace นะครับ
Vivace ครับ เมื่อกี้เรามีถ้าดูในคลิปจะมีน้องมาตินมาร่วมทดสอบด้วย
อ่าใช่
ที่จริงเขาแอบเอาไปใช้ในงานแข่งที่อินเดียมาแล้วนะ
ใช่ครับ
ซึ่งผมบอกเลยว่าเอ้ยผมชอบนะ รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกชอบนะ
ชอบนะ อันนี้อันนี้ผมเคยไปลองครั้งหนึ่งตอนที่จัดคลินิกที่ Substation อ่า
ซับคลินิก อ่ากับคริสเตียนแอนเดอร์สัน
ใช่ของ NSP แต่ว่าอันนั้นมันไม่ได้ลองเยอะอะแล้วก็ตอนนั้นที่ลองอะหัวไม้พายมันบิดอะ
อ๋อ
เล่าให้หน่อยได้ไหมครับว่า feeling แรกที่ใช้เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างตั้งแต่ปักไม้พายลงไปเลย
ก็ของผมจะลองเป็นตัวตัววอลเนาะแล้วก็เป็นตัวธรรมดาที่เป็นอ่ายี่สิบหกมิลลิเมตร
อ่าตัว oval อ่า ไซส์เท่าไหร่เอ่ยเจ็ดสิบเก้า
น่าจะประมาณเจ็ดสิบเก้าใบใบใบเจ็ดสิบเก้าอืมด้ามยี่สิบหกส่วนตัวชอบนะ
ใช่ไหมเออเจ็ดสิบเก้า อืมอืมเป็นไงบ้าง อ่า
ถ้าในพูดในเรื่องของอ่าโอวอลผมค่อนค่อนข้างคิดว่ามันจับถนัดมือว่ะ
อ่า อ่า จะชอบเรื่องด้ามจับเป็นพิเศษใช่ไหม
ใช่มัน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 ล็อกดีแล้วก็
อ่า
มันเหมือนมันช่วยเพิ่มความแม่นยำเหรอเวลาเรา paddle มันลงไป
ครับ
อย่างนั้นคือมันตรงได้เลย
อ่าอ่า
เออ
โอเค ของผมผมลองตัวนี้ เมื่อกี้เรามีสลับกันทีนึงก็คือมีไปลองใบใหญ่อันนี้เนาะไซส์แปดสิบสี่ แต่ว่าที่ผมพายเยอะๆอาจจะเป็นตัวนี้ไซส์เจ็ดสิบสี่เฮ้ยเจ็ดสิบสี่คือแบบแบบมันเล็กมากแล้วอะเล็กมากอะคือแต่เจ็ดสิบสี่ผมไม่รู้สึกว่ามันเล็กนะ
เล็กเล็กมากเล็กมาก
พี่กายใช้ตัวเก่าไปเท่าไหร่แปดสิบกว่าป่ะใช่ไหม
แปดสิบสองแปดสิบสามประมาณนั้น
แปดสิบสองแปดสิบสามแล้วมาลองเจ็ดสิบเก้ารู้สึกว่ามันเล็กลงไหมหรือว่า
ก็ไม่อ่ะ
ปกติเลยไหม
ใช่
ใช่ไหม
เซอร์ไพรส์อยู่นะเซอร์ไพรส์ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เลย
อ่าคือตัวไม้พายอ่ะมันล็อกอยู่ในน้ำค่อนข้างดีเลย คือเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องไปใบใหญ่ก็ได้นะ
อ่าใช่
ใช่ไหมเอาใบเล็กก็ได้ ใบเล็กก็คือมันก็จับอยู่แล้วอ่ะเออจับอยู่แล้วอ่ะไม่มีปัญหาเลยนะเพราะนั้นผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคมากเลยนะสำหรับ
โอเคครับ
ตัวนี้นะครับ น้ำหนักเป็นยังไง
น้ำหนักมันก็ไม่ได้จะพูดว่าเบาหวิวมันก็ไม่มันก็
ไม่ขนาดเบาหวิวนะ
พอดีพอดีแล้วกัน
อ่า
อืม
คือไม่ได้ถือ คือถ้าถ้าไปจับอัลฟามาผมว่าอัลฟานั้นมันจะหวิวเลยอะมันจะหวิวมาก
อัลฟามันเบามากอัลฟามันสองร้อยแปดสิบมั้ง
อ่า อ่าใช่ส
อันนั้น
สามร้อยมาประมาณสามร้อยอ่ะอ่าเบามากแต่อันเนี้ยมันจะหนักขึ้นมาอีกนิดนึง
สองสามร้อยอ่ะใช่ไม่ถึงสี่ร้อยอ่ะเบามากเบามาก
แต่ว่าผมว่ามันก็พอๆกับพวก Black Project อะไรอย่างเงี้ยบางไซส์ใหญ่ๆหน่อยอะไรใกล้ๆกันนะครับคือแต่ว่ามันโอเค
ใช่ใช่ใช่
คือเราไม่ได้รู้สึกว่าพายแล้วมันเฮ้ยมันหนักอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ถึงขนาดนั้น power อะไรทุกอย่างมันดีมากมันปักลงไปแม้ว่าไซส์เล็กอ่ะเจ็ดสิบสี่นี่โคตรเล็กนะ ปกติผมใช้แปดห้าเออไม่ดิ้นเลย
ก็ไม่ดิ้นนะ ปักลงไปก็ไม่ก็ไม่ดิ้นก็
ก็ถือว่าดีมากเลย
ใช่
ผมว่ามันเป็นที่ด้าม oval ด้วยคือมันเหมือนมันล็อกอยู่ในอุ้งมือเราอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะไม่แบบไม่ค่อยสะบัดอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ครับ ซึ่งปกติไม่เราเราก็คงไม่ได้กำมันแบบว่าแน่นอะไรขนาดนั้นเราก็คงแบบว่าอาจจะแบบสามนิ้วหรือว่า
อ่าใช่ เกี่ยวเกี่ยวเนาะใช่ไหมเกี่ยวเกี่ยว
เออเกี่ยวเกี่ยวไปแล้วซึ่งเวลาเราไปล็อกกับโอเวอร์เนี่ยผมว่ามันพอดีกับนิ้วตรงนี้มากเลย
อ่า มันอย่างเงี้ยเนาะมันเข้าล็อกตรงนี้เลยเนาะ oval นะครับอันนี้เป็นจุดเด่นสำคัญเลยว่าเป็นเป็นด้าม
ใช่
oval นะครับของไม้ NSP Vivace ตัวนี้ เรื่อง power ผมว่าใบเล็กก็เหลือเฟือแล้ว ผมว่าทำไมคริสเตียนแอนเดอร์สันใช้ไซส์เจ็ดสิบเก้าเป็นหลัก
อืม
Long distance เขาใช้ เจ็ดสิบเก้า อ่ะ ถือว่าเล็กนะ
เด็ก
เล็กมากซึ่งความจริงเราควรใช้ไม้พายที่มันตรงกับไซส์นะ
เด็กมาก
ผมว่าเราไม่ควรแบบไปแบบไป over ใหญ่มากเกินไป หรือว่าแบบไม่ควรจะแบบเล็กเกินไปอะไรเงี้ย ควรเลือกให้ตรงไซส์ เออสำหรับคนน้ำหนัก เจ็ดสิบ ผมว่า เจ็ดสิบ อ่ะ เราใช้ เจ็ดสิบเก้า ได้ไม่น่ามีปัญหา
อ่าใช่ใช่แต่แปดสิบไม่ได้
อ่าถ้า อ่าไม่ได้ใหญ่อาจจะเล็กเกินอ่ะถ้าพี่กายซื้อพี่กายซื้อไซส์อะไร
ใหญ่ ก็เทียบว่าคิดว่าเจ็ดสิบเก้าใช่เพราะว่าใบเก่า
เจ็ดสิบเก้าไหม นะเออ
Quick Blade ก็แปดสิบสามก็
อ่าใกล้ๆนี้อันนี้เล็กกว่าแต่ไม่ได้รู้สึกว่ามันเล็กลงเท่าไหร่
เนี่ย ใช่ใช่ใช่
อืม นะครับสำหรับผมถ้าผมซื้อผมก็จะซื้อ เจ็ดสิบเก้าเหมือนกันอันนี้อาจจะรู้สึกว่าอาจจะใหญ่ไปหน่อยเออ
เจ็ดสิบเก้า ด้ามอ่ะด้ามด้าม
ด้ามด้ามโอเคนะ
ด้ามเท่าไหร่ดีผมผมว่าผมชอบยี่สิบหก
อันอันนี้ oval ผมว่าต้องเป็น oval อ่ะอ๋อแต่พี่กายไม่ชอบ oval เหรอ
ก็ได้หมดนะ
อ่าก็ได้หมดใช่ไหมแต่ยี่สิบหกก็พี่กายจับอัลฟามาไงใช่ไหมชินกับยี่สิบหกว่า Quick Blade ก็มันจะเป็นด้าม
จริงๆได้หมด ใช่ใช่
taper มันก็จะมีความเล็กอยู่นิดนึงว่าใช่ไหมมันไม่ได้โตมากว่า
มันมันมันเป็นเหมือน Black Project อะครับมันคือมันไล่
อ่ามันจะโตงี้
มันจะใหญ่ มันจะตรงๆกันแล้วมันก็จะเรียวขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ่าเพราะนั้นมันจะไม่ได้ใหญ่ทั้งทั้งด้าม
ใช่ ใช่
อืมเหมือนกันส่วนผมผมว่าด้าม oval อันนี้ดีมากนะแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบ oval ก็ดูยี่สิบหกก็ได้ยี่สิบเก้าก็ได้ก็ลองไปจับดูว่าชอบขนาดเท่าไหร่นะครับแต่ว่าไซส์แปดสิบสี่อย่างเงี้ยผมว่ามันอาจจะใหญ่เกินไปสำหรับคนน้ำหนักไม่เยอะมากอะหกสิบ
อืมใช่
เจ็ดสิบอย่างเงี้ยผมผมจะเชียร์นี้มากกว่านะ
ผมก็เจ็ดสิบนะผมว่าผมชอบเจ็ดสิบเก้าเออ
อ่าเจ็ดสิบเก้าผมว่าโอเคแล้วก็อย่างคริสเตียนแอนเดอร์สันอย่างเงี้ยเขาพาย sprint อ่ะเขาถึงจะใช้ แปดสิบสี่ นะถ้าพาย long distance พายเทคนิคเขาเขาก็จะใช้อันนี้เป็นหลักอ่าใบเล็กเป็นหลักนะครับเพราะนั้นผมว่า
เขาก็ใช้ใบเล็ก
power ของไม้พายอ่ะมันดีมากแล้วแล้วก็เรื่องการล็อกอยู่ในน้ำเนี่ยมันโอเคเลยไม่มีปัญหานะครับเรื่องการสะบัดอาการสะบัดอะไรอย่างเงี้ย
แต่ power ที่ดีของเขานี่มันอยู่ในใบขนาดเจ็ดสิบเก้านะ
อ่าใช่ใช่
ซึ่งแปลว่าเวลาคุณพายไกลๆเนี่ยมันจะ save แรงได้เยอะมาก
ถูก ใช่การที่เราพาย long distance น่ะเราไม่ควรจะไปใช้ใบใหญ่เลยนะที่จริงอ่ะมันจะเปลืองพลังงานแบบจัดๆอ่ะเออ
มีแต่ผมเนี่ยครับใช้ใบเดียวทุกประเภทเลย
จริงผมผมก็พยายามจะใช้ไม้พายเล็กๆนะตอนแรกผมใช้ Black Project ไงผมไปใช้ใช้ L เว้ยแล้วผมรู้สึกผมทรมานมากเลยตอนนี้ผมชอบไซส์
อืม
M มากรู้สึกมันลงตัวมากนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำให้ใช้ไซส์เล็กๆก็พอไซส์ M ไซส์
ก็
S อะไรอย่างเงี้ย
เจ็ดสิบเก้าเจ็ดสิบสี่นะกลางๆเนาะ
อ่าใช่เจ็ดสิบสี่นี่ถ้าคนตัวเล็กหกสิบหรือผู้หญิง
ผู้หญิง
ผมเชียร์เลยเจ็ดสิบสี่ถูกต้องแน่นอน power อะไรมันเหลือเฟืออยู่แล้วเมื่อกี้ใช้เจ็ดสิบสี่ sprint ก็ไม่มีปัญหานะเอาจริงๆอ่ะแต่ว่าถ้าใหญ่อีกนิดนึงก็น่าจะแบบมี
ใช่
power มากขึ้นนะครับเพราะนั้นเลือกให้ตรงไซส์นะตัวไม้พายมันดีมากอยู่แล้วนะครับเรื่อง flex เป็นไงบ้าง flex
อืม
ไม่อ่อนมาก
ไม่อ่อนไม่แข็ง
ไม่อ่อนไม่แข็งผมว่ามันกำลังดีนะเรื่อง flex อันนี้สำคัญนะถ้าเพื่อนๆใช้ไม้ที่มันแข็งมากอ่ะมันจะแบบมันจะสะท้านไปทั้งร่างกายเลยถ้าอ่อนเกินไปเนี่ยมันก็จะยวบนะ
ย้อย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 
มันจะดึงแล้วแบบเห็นเลยเฮ้ยไม้พายแม่งโค้งเลยว่ะ
ไม้งอเออไม้โค้ง
มันจะย้วยนะครับเพราะนั้น flex อันนี้ผมว่ากำลังดีและ medium flex ก็คือไม่แข็งเกินไปแล้วก็ไม่อ่อนเกินไปนะกำลังดี
แต่เรื่องเฟกนี่ผมว่าน่าจะเป็นความรู้ที่เพิ่มให้ใครหลายๆคนนะเพราะตัวผมเองก็เพิ่งรู้มาไม่นานมานี้เหมือนกันว่า
อ่า อ่าเรื่อง flex
เฮ้ยไม้มันมี อย่างนี้ด้วยเว้ยมีแข็งมีอ่อนใช่
เฟกให้เลือกนะใช่ไหม อ่าครับ
เพราะว่าบางคนก็อ้าวไม้พายตรงเว้ย
อืม
ไปดูรูปบางคนอ้าวไม้งอ
อ่า
ไม้นี่อ้าวเฮ้ยไม้นี่มันจะหักปะเนี่ย
อ่า
อ่าเราก็เพิ่งรู้เหมือนกันใช่
ใช่ แต่ความจริงมันไม่ได้หักง่ายๆนะ มันไม่ได้หักง่ายนะ
ใช่ครับ
ไม่ถ้าถ้าถ้าคุณเลือก flex soft อย่างเงี้ยแล้วคุณน้ำหนัก แปดสิบ ผมว่าบางทีมันอาจจะอาจจะหักง่ายอ่าก็ก็เลือก
ก็ หักได้อ่า
flex ให้มันตรงกับน้ำหนักของเราด้วย ถ้ามันหักจริงๆก็อาจจะเป็นที่ไม้พายไม่ดีแล้ว นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะอาจจะอยู่ที่บางทีเราอาจจะซวยไปเจอ defect ของมันจริงๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับลองดูนะครับไม้พายเนี่ยผมว่าเลือกให้มันตรงไซส์ดีที่สุดนะแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่ามันจะใหญ่ไปเล็กไปเลือกให้มันตรงไซส์ตามตารางที่เขาแนะนำเลยอันนี้
อืม
ง่ายที่สุดนะครับแล้วก็ถ้าใครเลือกไม่ถูกเนี่ยก็ทักมาคุยกันได้
ถามเลยครับอยากตอบ
ทักมาถามได้เลยเพื่อนๆที่จะพาย touring เหมาะไหมได้ไหม
เหมาะ
เหมาะเลยนะ touring ได้เลยนะน้ำหนักเบาเนาะ
เหมาะเลย ใช่
power ดี racing อะ
Racing ก็เหมาะ
racing ก็ได้นะแต่ถ้าจะ
ใช่
surfing อาจจะไปดูตัวอื่นดีกว่า
ถูกต้อง
อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เพราะไม้พาย surf ต้องสั้นหน่อยนะครับโอเคสำหรับเพื่อนๆที่จะซื้อนะแนะนำ oval oval เท่านั้นนะครับผมแนะนำอย่างนี้ผมเชียร์อย่างนี้นะสรุปไม้พาย Vivace นะครับราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะอันนี้ผมว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆสำหรับคนที่ต้องการไม้พายราคาหมื่นต้นและคนที่กำลังจะ up ไม้พายจากราคาแบบพวกไม้พายแบบไม่กี่พันอ่ะไม้พายถูกๆอ่ะ
ไม่ adjust not no name อะไรเงี้ยครับ
อันขึ้นมา อ่าเรายังไม่อยากจะไปถึงระดับที่มันแพงๆหมื่นปลายอะไรเงี้ยตัวเนี้ยผมว่าเป็นตัวจบ
หมื่นต้นเท่านั้น
อ่าตัวจบได้เลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับไม้พาย NSP Vivace นะคือปกติอะผมบอกตรงๆผมไม่ชอบไม้พาย NSP อืมห้ามโกรธกันเพราะว่ารุ่นเก่าๆผมไปลองมาหมดแล้วผมไม่ชอบ <laughs> มันไม่ดีอะไม่รู้อ่ะมันทรงมันไม่ได้อ่ะ
อืมอืม
เออไม่ไม่รู้เคยลองพายไหม
เคยลองนะครับ
โดนไหม
ไม่โดนครับโดน quick blade
ไม่โดนนะ โดนควิกเบสนะแต่ว่าตัวนี้ผมบอกเลยว่าผมชอบอ่านี่ผมชอบนะแล้วก็ผมว่าในงบหมื่นนั้นหมื่นต้นนะผมมีงบหมื่นต้นเนี่ยผมว่าตัวเนี้ยยังไงผมก็เลือกตัวนี้เออดีมากๆจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็น scoop ของมันความนิ่งของใบพายตอนที่เราดึงนะด้าม oval flex ที่กำลังดีนะครับแล้วก็ด้ามจับตรงนี้นะครับทุกอย่างโอเคหมดนะครับใช้ได้
ข้อเสียคิดว่าข้อเสียมีไหม
ข้อเสียเหรอถ้าเป็นข้อเสียแบบสำหรับผมนะผมใช้ Back Project มาก่อน Back Project มันมีคลีบตรงนี้
อ่า
อันนั้นน่ะมัน smooth โคตรๆสำหรับ Back Project อ่ะผมก็ยังให้ว่ามันเป็นไม้พายที่ smooth ที่สุดในใจผมเลยแต่ว่ามัน
แต่ถ้าเทียบกับราคาเขาก็
เออมันหมื่นปลายอ่ะ
สมเหตุสมผล
ใช่คุณต้องเพิ่มอีก แปดพัน นะคุณได้ Back Project แปดพัน กว่า
โอ้นี่ก็เกือบเท่าตัวนะแบบนี้
แปดพัน กว่าแต่โอเคคุณได้ความ smooth จริงๆนะเพราะนั้นก็อันนี้ต้องชั่งน้ำหนักเอาว่าชอบแบบไหนนะครับถ้ามีงบสุดก็ก็ลองดูก็ได้นะครับอันนี้ถ้าให้ผมหาข้อเสียผมก็จะติเรื่องนี้เรื่องเดียวเรื่องอื่นผมไม่ติดเลยเออได้หมดเลยมีไหมข้อเสียที่ไม่ชอบ
อืม อืม ผมอยากให้เขาไปพัฒนาตรง handle เนี่ย
อ่า handle
เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ยุค
อ่า
สุไหงโกลกแล้วป่ะ
ทรงมันคลาสสิกไปหน่อย
อ่าใช่
ทรงมันอาจจะคลาสสิกไปหน่อยนะก็
คือถ้าแบบว่าไหนๆมันจะใหม่แล้วเนาะมันมี oval มันมี
อ่า
deep scoop แล้วมันมีนู่นนี่นั่นปุ๊บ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 แล้วมันก็ควรแบบ
อ่า อีกนิดนึงก็สุดแล้วนะ
อ่ะอีกนิดเดียวเองใช่จริงๆแค่นี้เลยอยากถ้าอยากถ้าอยากฝากถ้าเกิดว่าถ้าเห็นนะครับผม
อ่า อ่า อ่า
เนี่ยครับลองดู
นะครับนะครับก็อันนี้เรารีวิวกันตรงๆนะอันไหนดีเราก็ว่าดีเนาะอันไหนไม่ดีเราอยากให้ปรับเราก็คุยกันตรงๆแต่ว่าภาพรวมของมันคือโอเคมากๆเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ ก็ถ้าเทียบกับตัวราคาเขาก็ผมว่าผมโอเคมากใช่
เออผมว่าโอเคมากๆนะสำหรับภาพรวมของมันนะครับเนาะก็ถ้าใครอันนี้ร้านเรา Mega Play Water Sport มาซื้อด้าม Black Project มาใส่ได้
เฮ้ยมีเหรอโอ้โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
<laughs> มีขายผมมีขายแต่ด้าม Black Project เฉพาะหัว สามพัน นะครับบอกไว้ก่อนเฉพาะหัว สามพัน นะคุณได้ไม้พายอัลฟาหนึ่งอัน
ไมซิ่ง
<laughs> นะครับอันนั้นก็จะแพงไปเลยนะถ้าอย่างนั้นวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับอันนี้ฟ้ามืดแล้วแล้วก็
พอดีเลย
เหนื่อยมากวันนี้ไปพายนะครับเพราะนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับไม้ NSP Vivace นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสั่งซื้อนะติดต่อมาได้เลยเรายินดีให้คำปรึกษาเลือกไซส์ไม่ถูกตัดไม้พายสูงเท่าไหนดีทักมาคุยกันได้นะครับเราจัดให้เต็มที่เราก็มีบริการตัดไม้พายให้เช่นกันนะครับมาวัดไซส์อะไรได้เลยนะครับไม่มีปัญหาขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช
อ่า
anel ของเราไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมีคอนเทนต์ดีๆแบบนี้มาให้อีกเต็มเลยนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากรู้เรื่องไหนเพิ่มเติมคอมเมนต์ทิ้งถามไว้
ถามมาเลยครับผม
อ่าถามมาให้เต็มที่
แล้วเราจะได้เจอพวกเราสองคนใหม่อีกรอบ
นะครับโอเคถ้างั้นลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ